พูดถึงงานเจียนะครับในพื้นที่แคบๆมุมอับหรือว่าในซอกในหลืบอะไรแบบนี้นะครับคงไม่มีเครื่องมือไหนที่จะใช้งานได้ดีเท่ากับเครื่องเจียร์คอตรงลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้เป็นของ Dewalt เป็นเครื่องเจียร์คอตรงไร้สายนะครับที่ออกแบบมาให้มีตัวเครื่องเขาเนี่ยมีขนาดเล็กนะครับเป็นแบบ slim body นะครับมันทำให้เราจับได้ถนัดนะครับแล้วเข้าพื้นที่แคบๆเนี่ยได้ดีรวมถึงน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยรวมแบตเตอรี่แล้วก็อยู่สักประมาณ 1.4 กิโลกรัมนะครับอีกอย่างเนี่ยตัวนี้เป็นแบบไร้สายคือเสียบแบตเตอรี่แล้วใช้งานได้เลยดังนั้นเราไม่ต้องมาคอยพะวงเรื่องตัวสายไฟหรือว่าสายลมอะไรพวกนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูรีวิวตัวเครื่องตัวนี้กันนะครับ
ตัวนี้เป็นเครื่องเจียร์คอตรง 20 โวลต์ไร้สายนะครับของ Dewalt นะครับเป็น brushless motor นะรุ่น DCG 420 ครับ นี่ครับในกล่องจะมีถุงมือ safety มาให้ 1 คู่นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นลักษณะตัวเครื่องของเขานะครับ แล้วก็มีประแจ สำหรับในการเปลี่ยนดอกมาให้ด้วยนะครับผม เสียบแบตเตอรี่นะครับกดใช้งานได้เลย นี่นะ สามารถปรับความเร็วรอบได้ถึง 4 ระดับนะครับตั้งแต่ระดับที่ 1 ความเร็วรอบประมาณ 10,000 รอบนะครับ ระดับที่ 2 เร็วขึ้นมาหน่อยระดับที่ 3 จนถึงระดับที่ 4 นะครับ ระดับที่ 4 เนี่ยความเร็วรอบอยู่ที่ 24,500 รอบนะถือว่าเร็วมากๆเลยแล้วก็ตัว สวิตช์ตัวนี้เป็นแบบ pedal switch นะครับไม่สามารถกดได้เป็น safety จะกดก็คือต้องดันตัวนี้นะครับดันปุ๊บแล้วก็กด นี่ด้านหน้าเครื่องมีไฟ LED มาให้ 2 ดวงนะครับสามารถส่องสว่างในพื้นที่มืดได้นะครับ Exhaust หรือลมออกนะครับอยู่บริเวณด้านหน้าเครื่องตรงนี้นะครับเขาก็จะเป่าออกไปไม่เป่าเข้าหาตัวเรานะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มล็อก spindle ตอนที่เราใส่ดอกหรือว่าเปลี่ยนดอกนะครับมีปุ่มล็อกกดมาให้ วัสดุทำมาได้ดีนะครับส่วนที่มือจับเนี่ยก็จะเป็นยาง ทำ texture นะครับทำให้จับถนัดไม่ลื่นเวลาเหงื่อออกอะไรแบบนี้นะครับด้านหัวตัวนี้ก็เป็นยางด้วยนะเวลาเราจับก็จับตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยตัวนี้ก็จับเป็นยางนะครับจับได้ถนัดมือนะมีระบบเบรกมาให้นะหยุดภายใน 1 วินาทีนะครับ เนี่ยหยุดเลยเห็นไหมหยุดไวมากนะครับ ตัว collet นะครับ collet หรือว่าตัวจับดอกเขาเนี่ยเป็นขนาด6 มิลนะนี่ครับเป็นขนาด 6 มิล สามารถที่จะใส่ดอกหรือว่าแกนนะครับที่จะเอามาใส่ต่อเขาเนี่ยก็คือขนาด 6 มิลใส่ได้นะครับ เดี๋ยวทดสอบนะครับใส่ดอกสว่าน 6 มิลก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่ครับสามารถใส่ได้พอดีเลยนะครับกดตัวล็อกแล้วก็หมุนเข้าไปเลย หมุนให้ตึงมือเท่านี้นะครับใช้งานได้เลย
เครื่องเจียร์คอตรงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่ต้องบอกว่าบางหน้างานเนี่ยไม่มีเครื่องมือไหนแทนได้นะครับอย่างเช่นการที่จะต้องตัดหรือว่าลบคมลบมุมต่างๆในมุมแคบๆนะครับ ในท่ายากๆหรือว่าหน้างานยากๆเนี่ยตัวนี้จะสามารถเข้าไปในการตัดหรือว่าการขัดเนี่ยได้ง่ายกว่านะครับผมดังนั้น